Kick.
เข้ามาแล้วกด subscribe ให้ช่องฉหมัยใส่ใจกินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ สวัสดีค่ะทุกคนฉหมัยใส่ใจกินค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาในเรื่องของการแชร์ข้อมูลนะคะ ของผู้ผ่านเกณฑ์สินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะ ซึ่งเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินนะคะ ที่ที่เป็นสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันค่ะ เป็นสินเชื่อที่ได้รับการนิยมและก็สนใจมากนะคะ ในสินเชื่อนี้นะคะ แต่ว่าสินเชื่อนี้ได้ปิดทำการลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อยเนื่องจากมีคนไปลงทะเบียนเป็นจำนวนมากนะคะ แต่อาจจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในรอบที่สองก็ได้นะคะ ถ้ามีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีวงเงินในการให้กู้นะคะ มีจำนวนสูงนะคะ วันนี้นะคะ ฉหมัยใส่ใจกินก็จะนำข้อมูลของผู้ที่ผ่านนะคะ สินเชื่อนี้มาฝากทุกคนกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฉหมัยใส่ใจกินด้วยนะคะ สำหรับสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะ เป็นสินเชื่อนะคะ เพื่อช่วยนะคะ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แต่ที่ทราบมานะคะ ขั้นตอนแล้วก็ระยะเวลานี่ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนที่ปิ๊กเคยรีวิวไปนั่นคือการลงทะเบียนที่เว็บไซต์นะคะ ของออมสินนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้ปิดไปแล้วอย่างที่บอก ขั้นตอนที่สองก็คือรอนะคะ เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาเพื่อไปยื่นเอกสารตามสาขาที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะคะ ถามว่าถ้าสมมติเจ้าหน้าที่ยังไม่ติดต่อกลับมา เราสามารถไปที่สาขานั้นได้เลยไหม สำหรับตัวปิ๊กเนี่ยก็คือไปมานะคะ แต่ถ้าใครไปมาแล้วเขาไม่ให้ยื่นก็รอการติดต่อจากสาขานั้นอีกรอบนะคะ ส่วนต่อไปนะคะสำหรับการที่ว่าไปยื่นเอกสารไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะคะ ทุกคนก็ต้องผ่านเกณฑ์นะคะ เบื้องต้นเขาก็จะเช็คเครดิตบูโรก่อนนะคะ ถ้าเราผ่านเครดิตบูโรได้เนี่ยก็จะไปสู่การที่เขาจะพิจารณาถึงรายรับรายจ่ายของเราหรือว่าความพร้อมที่เราจะชำระหนี้เขาได้นะคะ โดยส่วนนี้นะคะ ถ้าเราผ่านเกณฑ์นะคะ เขาก็จะมีการเรียกเรานะคะ เข้าไปเซ็นสัญญาเงินกู้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือสรุปเราจะต้องไปสองรอบก็คือรอบแรกรอบยื่นเอกสารและรอบที่สองก็คือรอบที่เราต้องไปเซ็นสัญญาเงินกู้นะคะ ก็ถ้าใครได้นัดไปเซ็นสัญญาก็ถือว่าผ่านนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้นัดนะคะ ก็อาจจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่พิจารณาอยู่หรือไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันค่ะ สำหรับบางคนที่ไม่ผ่านบูโรนะคะ ก็อาจจะโดนปฏิเสธมาเร็วหน่อยนะคะ แต่สำหรับใครที่เขายังปัด เอ่อ ยังผ่านขั้นตอนของบูโรไปแล้ว ก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนพิจารณากันในขั้นตอนรายรับรายจ่ายความสามารถในการชำระหนี้ของเรานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ รายละเอียดที่ผู้ที่เขาผ่านนะคะ วันนี้นะคะปิ๊กเลือกสองเคสมาเป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนดูนะคะ ในเคสแรกจะเป็นเคสของพนักงานประจำที่ผ่านนะคะ ได้วงเงินสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว โดยเขานะคะได้โพสต์ว่าแฟนเรากู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากกู้ ห้าหมื่น ยื่นเอกสารวันพฤหัส วันจันทร์ทางธนาคารโทรมาให้เซ็นสัญญาวันพุธ เซ็นเสร็จรับเงินเลยค่ะ พนักงานประจำไม่มีคนค้ำกู้ ห้าหมื่น หักส่งเดือนแรก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ส่ง สามสิบ เดือน กับหักค่าประกัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ โดยเขานะคะก็แนบใบเสร็จรับเงินนะคะ ที่เขาได้ชำระงวดแรกไปมาด้วยนะคะ พร้อมกับสัญญานะคะ รวมไปถึงหน้าของ MyMo นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของออมสินที่มีเงินเข้านะคะ โดยเมื่อเราเซ็นสัญญาเสร็จนะคะ หักค่าประกัน หรือว่าถ้าใครเลือกที่จะหักงวดแรกเลยนะคะ ก็จะมีเงินเข้าในบัญชีเงินฝากออมสินของเราที่ได้ยื่นไว้ค่ะ ก็เป็นอันจบเคสแรกนะคะส่วนในเคสที่สองนะคะ ก็เป็นเคสของอาชีพอิสระนะคะ ก็เป็นเคสที่ได้วงเงิน สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็เขาเคยทำการผ่านการกู้สินเชื่อ หนึ่งหมื่น บาทของโควิดมาด้วยนะคะ โดยก็มีคนสอบถามเขาเยอะนะคะ ว่าเขาไปยื่นเอกสารมากี่วัน เขาก็บอกว่าเขาเพิ่งไปวันจันทร์เองค่ะ แล้วก็วันพุธเนี่ยก็โทรมาให้เขาไปเซ็นสัญญานะคะ บอกว่าผ่านคนนี้ก็ถามนะคะว่าประกอบอาชีพอะไรครับ เขาก็บอกว่าเขารับจ้างเย็บผ้าค่ะ คนนี้ก็ถามนะคะว่าอาชีพอิสระอะไรเหรอคะ รับเงินแบบไหนคะ เขาก็ตอบว่าเขารับเงินสดค่ะ แต่ว่าเขาเดิน statement อะเงินเยอะพอสมควรนะคะ ก็แสดงว่าคนคนนี้นะคะ จะต้องมีการเดินบัญชีที่ค่อนข้างสูงไปเลยทีเดียว เห็นอ่านในเมนต์นะคะ แต่ไม่ได้แคปมาว่าเขาเดินบัญชีเป็นแสนเลยค่ะคนนี้บอกว่าสาขาอะไรคะเร็วจังค่ะ ดีใจด้วยนะคะ สาขาที่เรายื่นแม่งห่วยแตกมากเลย บอก หนึ่งถึงสอง เดือน คนที่ผ่านนะคะ ก็บอกว่าสาขาเดชอุดมค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวแชร์ประสบการณ์นะคะ ของเพื่อนๆที่ผ่านสินเชื่อเสริมพลังฐานรากก็บอกเลยว่าสินเชื่อนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่มีคนบอกมาก็คือไม่ผ่านซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ส่วนคนที่ผ่านนี่น้อยมากที่ปิ๊กเจอในวันนี้ก็คือสองรายนี้เท่านั้นเองนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่ผ่านบ้างแต่ว่าเห็นน้อยมากเลยค่ะ ก็อาจจะยังไม่ได้พิจารณานะคะ เพราะว่าอย่างของตัวปิ๊กเองทางสาขาก็บอกมาว่า จำนวนเวลาที่จะอนุมัติก็ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยทีเดียวก็ถือว่าช้าพอสมควรนะคะสำหรับโครงการนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบกันด้วยการรีวิวแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ ปิ๊กก็จะมา ให้ข้อมูลอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็ให้ข้อมูลแค่นี้สวัสดีค่ะ